เปิดเป็นเซนเลยแบบ พบกับพระเอกเพชรดารานะครับ หรือว่าพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พร้อมด้วย ศิลปินฝ่ายหญิงนะครับ นางเอกน้องฝ้ายดุษฎีครับ ลิเกจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
คนจนจน
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับเลยครับ
รักหน้า อ่อน ใจ จริง โอ้แม่ ยอดหญิง อย่านิ่งดูได้
คนดีๆแม้ ไม่มี อะไร ถ้ารักจริง จากใจ ก็จะได้ รักไปครอง
พร้อมด้วยน้องฟางครับ
ใจ น้องพี่จะได้ เกี่ยวดองเพราะพี่ไม่มี เพชรทองจะให้น้องสมหน้า
ยามเราจนต้องดิ้นรนสหา
ไม่มีตังค์
แม้ ขัดสนเงินตรา
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้น คนนินทา
จะรักปานชีวาปรารถนา รักยั่งยื
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทุกคืน
น จะเป็นไร ไปถ้าใจเรากลมกลืนถ้ารักแท้ยั่งยืนน้องไม่มันอื่นหรอกนะ
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด
ว่ารักนานไป น้องชายจะเบื่อระอา
อย่าหวั่นไปเลยตามเคยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอจงคิดหลับตาก่อนวันที่ว่าเธอ โอ้ พี่ยังไม่มีตังค์จะมาให้หรอกนะคนจนเนี่ย
อย่าลืมว่าคืนวันพรุ่งนี้
วาสนารู้
วัดสะตือท่าเรืออยุธยาครับพี่น้อง
ถึงแม้ว่าพี่บุญนำจะเป็นคนจนแต่พี่บุญนำก็เป็นคนดีวาสนาก็ฝากใจไว้กับพี่
เวทีตรงนี้ปีหน้าครับ
อาจจะ
19 เมษายนกลับมาพบกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับ เป็นพลันดีครับเป็นเจ้าภาพ
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักปานชีวาปรารถนา ยั่งยื
จะนอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทุกคืน
น จะเป็นไร ไปถ้าใจเราคงเกินถ้ารักแท้ยั่งยืนน้องไม่คนอื่นหรอกนะ
จะรักเธอคนเดียวไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด
กลัวรักนานไปกลัวพี่ชายจะเบื่อ
อย่าหวั่นไปเลยตามเคยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้ เจตนา
ขอดูพี่สักครา ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ่ย
มาแล้วครับคุณหญิง ไม่ชอบอยู่แล้วเฮ้ย
เดี๋ยว